ทำไมถึงจองสิทธิไม่ผ่านมาเช็คไปทีละอย่างว่าเกิดจากอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยกลับมาพร้อมกับสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทางธนาคารออมสินก็ได้เปิดให้ยื่นกู้ได้อีกครั้งในแอป mymo และขั้นตอนแรกในการยื่นกู้ ท่านจะต้องเข้าไปจองสิทธิก่อน เพื่อเช็คว่าท่านจะผ่านด่านแรกนี้ได้หรือเปล่า และหลายท่านก็ได้เข้าไปจองสิทธิแล้ว บางท่านก็จองสิทธิผ่าน และระบบได้นัดวันเวลาให้ท่านเข้าไปยื่นกู้ต่อในแอป mymo แต่ก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ติดปัญหาอยู่ที่ขั้นตอนการจองสิทธิ คือจองสิทธิไม่ผ่าน และระบบได้แจ้งว่าไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิได้ เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อ หรือไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน mymo วันนี้อ้อยจะพาทุกท่านมาเช็คไปทีละอย่าง ว่าทำไมท่านถึงจองสิทธิไม่ผ่าน มันเกิดจากอะไรกันแน่ สำหรับข้อที่หนึ่ง ระบบแจ้งไว้ว่าเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อ เราจะเอาไว้ก่อนเราจะมาเช็คสิ่งที่สามารถเช็คได้คือข้อที่สอง ไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน mymo มาเช็คกันค่ะว่าไม่ใช่จริงหรือเปล่า โดยมีวิธีเช็คดังนี้ ให้ท่านเปิดแอป mymo แล้วใส่รหัสพินหกตัวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วระบบจะเข้ามาที่หน้าแรกของแอป mymo ให้ท่านมองที่มุมบนซ้าย ท่านจะเห็นรูปโปรไฟล์ของท่าน ให้ท่านกดที่รูปโปรไฟล์ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วท่านจะเห็นข้อมูลส่วนตัวของท่าน เช่นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล บัญชีเงินฝาก และที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะมีปุ่มให้ยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า แต่เราไม่ต้องสนใจค่ะ ให้ดูที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ดูว่าเบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์ที่เรากรอกในตอนจองสิทธิหรือเปล่า ถ้าเบอร์โทรถูกต้องและเป็นเบอร์เดียวกัน จะไม่ใช่เพราะเบอร์โทรที่ทำให้เราจองสิทธิไม่ผ่าน แต่จะเกี่ยวกับอีกข้อหนึ่ง คือคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อ ซึ่งนอกจากคุณสมบัติที่ธนาคารได้แจ้งให้ทราบก่อนยื่นกู้แล้ว เขาก็จะดูจากข้อมูลที่เราเคยให้ไว้กับทางธนาคาร และเงื่อนไขอื่นๆที่ทางธนาคารกำหนด ซึ่งถ้าใครได้จองสิทธิแล้วแต่ไม่ผ่าน หรือยื่นกู้ไปแล้วแต่ไม่ผ่าน ทางธนาคารก็ได้ให้คำตอบกว้างๆ คือจะพิจารณาการอนุมัติสินเชื่อจากปัจจัยหลายด้าน และต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางธนาคารกำหนดค่ะ ดังนั้นก็จะมีทั้งคนที่ยื่นกู้ผ่านและกู้ไม่ผ่าน ส่วนถ้าใครที่ไม่แน่ใจในข้อมูลของตัวเอง ก่อนยื่นกู้ท่านอาจจะเข้าไปเช็คข้อมูลที่สาขา ว่าเคยให้ข้อมูลอะไรไว้กับทางธนาคาร และมีโอกาสที่จะยื่นกู้ผ่านไหม และสำหรับการเช็คเบอร์โทรในแอป mymo ก็เป็นวิธีที่จะทำให้ท่านไม่ต้องคาใจอีกต่อไป ว่าเป็นเพราะเบอร์โทรหรือคุณสมบัติของเรากันแน่ ที่ทำให้จองสิทธิไม่ผ่าน และสำหรับคนที่ยื่นกู้ไม่ผ่าน ก็ยังมีสินเชื่อตัวอื่นให้เราได้ลองยื่นกู้ ตัวนี้จบโครงการเดี๋ยวก็มีสินเชื่อตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ และหากท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ